อ้าวอันนั้นเผ็ดเด้อนี่บ่เผ็ดเอาใส่ลง
ไอ้บ่เผ็ด
พอ
ใส่ร่องกัน
นี่บาดมันก็ซ้ำๆกันนะ
เอาไหม แล้วก็เสร็จไหม
เอาพักมาพักมา
จิ้มจุ่มว่ะ
มาเด้อพี่น้องเลย ไม่ยังวะเขาวางไง มัน ธรรมดาเด้ กินคาเวลาโควิดซื่อๆเด้อ
ปิดโลโก้อะ
หมดเลย เป็นโลโก้
ปิดโลโก้อะ โลโก้มันสะเทือน YouTube แอลกอฮอล์
ไม่เห็นนะ เลยสดก็อย่างนี้ไทยลง
ได้ลงอยู่ใส่กระเป๋า
ไทยตัดต่อปะ
ไม่ต้องปรุงยากหรอวะ
ก็ดีอะ
เจ๊เครื่องใส่ก็อยากจบ <laughs> ไม่อยากอะไรกับมัน
ขอให้
กินไข่กับตอกไข่ไส้จ้ะ
อือวะ นี่ไหนไปได้
ยัง
ใคร
ว่าอยากกินไข่กับตอกไข่ไส้ว่ะถึงนัว
อีเปี้ย ระวังกัน
อะไรคนเขา ตามเขา
มันก็จะนัว
มันก็สิเป็นสีเลย
จับ
สีนัวๆเลยจ้ะ
นั่น สิบ่ว่าต้มไข่น้ำแล้วบ่
ว่าอะไรได้ คนได้คนได้ ป๊าด
สองสอง
อีกไหมปะ
สอง
อีกไหมปะ
สอง
ขึ้นเลยเดี๋ยว
ใส่เก็บบุกก็
ว่าตามถ้าตามจริงอ่ะ แค่ตอนนี้น้ำซุป สลัดว่าใส่เนื้อย่าง
ใส่บ่ข้าวโพด
บ่มันไม่มี
โพดแห้งใส่นิดหน่อย
อ๋อ
โอ้ยเอาไข่ใส่หมดเลยบัดเนี่ย
รสชาติไปเลยว่ะไปทั้งไข่เลย
ไปเลยแต่ทั้งไข่หมดเลย
ไปทั้งมัน
อ๋อเดี๋ยว
มันมาก่อน
เดี๋ยว
เอาเติมน้ำซุปวะ
เดี๋ยวรสดีมาใส่ไหม
บอยพอดีอยู่พอดีอยู่
บ่ ว่า
มีแต่เติมน้ำเลยดิตอนนี้
เปล่าเติม
มันไม่จืดเลยมันเค็มเลยดิ อ่ะ
มาถ้ามาบักพริกผงก็จัดเอาเองเด้อ
ดูอย่างเงี้ย
นานทีกินเนาะ
มันเป็นรสชาติจังได๋เนาะบัดนี้
มันไง
พอดีพอยังพอดี นัวอยู่
เป็นไง
นัวอยู่
รสชาติออกไทยเล่นวะ
อืม
มันออกนัว นัวขึ้น
นี่มันนี่เล่มมันบ้านไหนหมา
ไม่เข้า
มันต้องหมากันกันได้ไหมหน่อย
ไม่เข้ากัน
เออ
ยังไม่เข้ากัน
ยังไม่ได้หมาเลย
อืมถูกก่อนมา
อืม
กินนี่ค่ะ
แต่วันนี้ใส่แสบเลย
มันกินสดๆเลย
จิ้มจุ่มเลยจิ้มจุ่มกระทะไฟฟ้าตัว
เห็นว่ามาแพ้วถึงมัน ได้ปะ
เอาเลยพอแล้ว
ใส่ได้
แต่ไม่ได้ชอบ
เผ็ดเด้อ
ว้า
ไม่ได้กินผักแพรวเก่งขนาดนั้น กินได้อยู่แต่ไม่ได้กินขนาดนั้น ลวกคอวาบ
เอาน้ำมาใส่เหรอ
เนี่ย ไอ้กุ้งเขาได้ไหม
เอาพักกันนะ พักกัน
มาละลายละลายละลายละ
พักกาดนั้น ผักกาดอันนั้นไหมเล็ก
ประกาศเจียวเจ้า
บัว ผักคุ้มๆไหมผักใส่แบบกรุบๆไหม มันจังยำดังดีว่ะดังม่วนว่ะ เนาะ
โอ้ย นี่เข้าบ่ายสองรีดนมตอนเย็น
ฮะ
วันเสาร์เลย วันเสาร์รีดนมเลย
เออแม่น
วันเสาร์กับวันพุธ2 วัน
เขาไปซองบอกเลยสบายเลยเนาะ
บ่ายสอง
หยุดตั้งแต่วันเนี่ยหอดมือกวนหอดอีก3 มื้อยังไงเฮ็ด
ยึดตั้งแต่4 ทุ่ม
ของข่อยนี่ หลากเงาเลย ดีเลยโอ้ในเงินเลยเดือนนี้อาทิตย์นี้
พักหลายก็ไม่ดีแล้ว
เจ้าได้ป่ะ
ร่างกายมันขี้ขลาดได้เลย
บอลไปนะก็อู้อาทิตย์นี้ได้ตังค์เยอะนี่หว่าเลย หัวกากากเลยวะ เลย
เริ่มขยับแล้ว
ฮะ
เริ่มขยับเริ่มเพิ่มไปแล้ว อันนี้ ปกติเดี๋ยวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงอยู่30 นาที
อืม ของเขาเองครับบ่มี
เริ่มเปลี่ยนแปลงแค่30พอ
เอาไปยัง
ได้แค่
แต่ว่าเขาตีหนึ่งเขาตีหนึ่งมื้อนึง เล่าได้เขาพร้อมผม
อาทิตย์นึงฉันได้แค่
ผมจะไปเกลียดว่าเรา
48 40 48 ขึ้น
คือได้พาเราไหลงัวก่อน
ในงัวหลุดแล้ว
พาเราไหลงัวก่อนเนาะให้เราหันก่อนเนาะ
พาอะไรงัว
พาไหลงัวพาหยังก่อนเนาะ
ฮัดก่อน
หันก่อน บอกกันผมไปเกลียดรู้แต่วัน ว่าแต่อาทิตย์เดียวมั้ง
รีด น้ำพอถึงเวลาคนจะไปไล่ก็ให้แกไปไล่พร้อมให้มันรีดพร้อมให้มันไล่พร้อมนิดๆหน่อยๆ
ของผมเป็นจังซี่เด้
ช่วยกัน
ของผมคือว่า สองจักมือวะ
มันจะเป็นเร็ว
ยางเลยยางทรงง้ออย่างเดียวเลย เจ็ด
ยัง
เจ็ด
ยังยังทรงนั่นแหล้ว
สี่ เออยางทรงยางทรงจนชินเลยว่าเห็นหูคอกก่อน ผู้คลองนั่นคลองนี้
โดนๆก็มารีด
รีด
เออเขามารีด
รีดแล้ว รีดรีดน้ำพอรีดเสร็จพอรีดสักพักคนจะไปไล่ก็ไปไล่กับเขามารีดมันจะได้รีดอยู่ดอกประมาณไม่มากหรอก
เขามารีด เออ เพราะว่าเขากับเบิ่งงาน
ฮัดเหมือนฮัดนะฮัดรีดน้ำ ฮัดรีดน้ำไปไล่น้ำถึงเวลาเขาไปไล่ก็เดินให้เขาไล่แล้วก็ไล่เองก็ไล่ไปไปไล่ก็เข้าไปแค่นั้นเลยไปดูไปฮัดดูเขา ช่วงใกล้จะหมดนะใกล้จะหมดงัวใช่ไหมล่ะเองก็ไล่ไปให้ไปดูงัวบอก ไล่ไปดูงัว
แต่ว่ากันสิให้อันวิชาในการรีดเชี่ยวชาญนี่หลาย4 เดือนเนาะ
ศึกษาเอาเองแล้วแต่คนไม่เกี่ยวแล้วแต่คน
จังคล่อง จังคล่อง บอกความคล่องนะ
มันคั่ง
ความคล่องความ
เดือนสองเดือนมันก็เปลี่ยนเอามือละสองเที่ยวเลย
แล้วแต่คนไม่เกี่ยว
ของข่อยก็จะจักว่าของตอนใดบ่รู้เลยว่าเจ้าของของยามใดบ่
เป็นไงล่ะกินหมดไปเลยที่นี่กินหมดซ้ำ หมดแล้ว
อืม
เห็นไหม
แล้ว ประมาณ
กินหมดก็ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ตัวอยากอะไรก็ได้ พรุ่งนี้เช้ามาเปิดก๊อกบ้าบตัว
เดี๋ยวเลยมา
อืม เดี๋ยวเลยตัว
พักฟื้นจักมื้อเนาะเป็นบ่
หึ เดี๋ยว
พักฟื้นจักมื้อเนาะว่าเนาะ
ไปมือแล้วอันมือพัก
ปัญหาเหรอ
ไปกูจีว่าขันโบเคบ่ทันได้ไปไม่ไป
กลัว
เราพูดก็บ่ต้องไปเออขันพูดค่อยไปมา
มีปัญหา
ยูซียูซีมันมา เบิ่งนำมันบ่ หัวนิ้วโป้อะ
ก็สิได้แต่เบิ่งแล้วเนาะ
อืม
เฮาบ่แม่นหมอ
มันบ่หูเร็วเลย
บ่แล้ว
รู้แต่อาการกันพอเวลา
ยางก็ยาก็จักสิเอายาให้กินมาเบิดแล้ว
มาถึงกัน เวลามาถึงก็เรียกกัน เรียกเตือนสติกัน เรียกดูเรียกดูใครมาก็เรียกดู ก็รู้
บ๊อบอันนี้นี่ถ้าเราแล้วนี่ไม่ได้หวยลงไม่หน่อย
กุ้ง
หมากปวด เอาผัก นะ ก็บ่ต้องการปานใดหรอก เอานั่นเดี๋ยวตัด
หวยลงหวยลง
มาดู ดูนี่เว้ย เผ็ดๆนี่ล่ะ จังว่า เขาว่ากินเผ็ดมีกำลังหลาย เด็กน้อยก็เริ่มหัดกินเผ็ดแล้วไง ห้ามก็บ่ฟัง
นี่ครับ
นี่แหละริมเผ็ดอีกไง มันจะหวานๆหน่อย
บวกหวานมากเลย มีเดียมนะ เอาวะนี่หน่อยมีเดียมมาแล้ว
อะไรบุ้มบุ้มบุ้มอยู่ตรงข้างล่าง